Plastering. It's looking good.
นี่เป็นหลังคา
Yeah, one day uh, if the monk have to do upstairs, need help, get Andrew helping.
เหล็กทำ เสร็จแล้วนะฮะ พาญาติโยมมาดู ห้องสวดมนต์นะได้ทุบเสร็จเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ก็เห็นเป็นทางโครงสร้างเหล็กนะ ชัดเจน ซึ่ง ข้างล่างนี่เป็นห้องห้องใต้ดินนะเพิ่ง เพราะว่า ห้องใต้ดินมันมีเสาเหล็กมาขวางทางทางลง ก็เลยทุบ ทุบห้องใต้ดินออก ซึ่ง ยาวไปถึงข้างนอกนะกว้างสิบสองเมตรยาวยี่สิบสองเมตรนะ ส่วนด้านซ้ายมือนี่จะเป็น ทางทางออกนะ ด้านหน้าจะเป็นซุ้มทรงไทย ตรงไปก็จะเป็นลิฟต์สำหรับพวก disabled people ขึ้นมาที่ชั้นสองสำหรับไว้เข้าห้องน้ำหรือว่า ให้คนมาเยี่ยม มีรถแมคโครเล็กๆนะสำหรับช่างได้มาขุด ถมทำแล้วก็ใส่ด้วย หินคลุกนะฮะ ภาษาอังกฤษเรียกว่า gravel นี่พี่สาวทิดไก่นะโยมหมูและคุณ โทนี่นะ มาเยี่ยมพามาชม นี่ พระอาจารย์เฮงนะหรือว่า อังเคิลบิลเรียกว่า Father เฮง นี่ก็เป็น มือวางอันดับหนึ่งในการยกของ <laughs> วัดสันติวงศาราม งานหนักนี่ยกเรียกเฮงได้ งานฝีมือนี่ให้ท่านยืนดู <laughs> เนี่ย ห้องสวดมนต์จะมาจะถึงด้านหลังนะฮะ ตอนนี้ น่าเสียดายนะฮะ เรามีงบประมาณซื้อได้แค่นี้เองนะด้านติดรั้วกำแพง ต่อไปในอนาคตก็คงจะซื้อต่อไปที่ข้างหลังให้มัน ลิงก์กับวัดเก่านะเป็น U shape ซึ่ง สามารถเดินได้ด้านหลังก็อาจจะมี ทำเป็นคาร์พาร์คจอดรถได้ประมาณสักห้าสิบคันนะฮะ แล้วก็มี Big Huge Garden หรือว่า มีสวนใหญ่ๆหน่อย ด้านซ้ายมือนี่เป็นเต็นท์ฮะไว้เก็บอุปกรณ์ต่างๆของในวัดที่ มีค่าไม่งั้นช่างเขาจะทุบทำลายหมดนะ ก็คาดว่า อีกสักเดือนสองเดือนคงจะขึ้นโครง เป็นรูปร่างของห้องสวดมนต์นะที่เห็นชัดเจนนี่ก็คือ เอาไลน์นะเป็นห้องทุบทะลุเมื่อห้อง โดนทุบกำแพงออกหมดเห็นเป็นโครงเหล็ก ก็ญาติโยมก็จะมองเห็นนะเป็น รูปลักษณะห้องสวดมนต์อย่างชัดเจนนะ